ไปพร้อมกัน
มึงเรียกน้องมาเลยมึงเรียกน้องมา มึงเรียกมาแบบเยอะๆอะทำแบบเหมือนเยอะทำเหมือนมีเยอะ ไอ้เหี้ยนี่กลัวสตีนจัด ใครได้ไปนะกูบอกเลย เพชรของจริงคนเนี้ยตัวเนี้ย ไปคนเดียวไม่พอมึงต้องเอามันไปทั้งแก๊งอะเพชรของจริงแก๊งเฮียเนี่ย
น่าจะเพิ่มเป็นร้อยห้าสิบใบสักร้อยล้าน
จริงน้อง
ผมบอกเลยนะ พี่ผมจะตายไม่เอาจริงๆพี่ยังอยู่กับผมอยู่เสมอใช่ไหม
อยู่น้องกูไม่ทิ้งมึงอยู่แล้ว
ขอแค่อย่างนั้น ไม่เป็นไรต่อให้พี่ทิ้งผมผมก็ตายได้
เออ อะไรมึงเป็นไร กูมาแอบรถเป็นไร
โอเคผมอันนี้ไง
มึงไว้ใจกูไงไอ้เฮีย
ผมไว้ใจผมไว้ใจผมกินทีโบนสเต็กแบบ
เออ
โอ้เขามาแล้วหายแล้ว แก๊งกู
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบอกมึงเออมึงเรียกแก๊งมา
เฮ้ยมามาทีซีหน่อยมายืนให้เยอะๆหน่อยพวกเราแล้วมึงไปไหนกัน
มาทำอะไรเนี่ยพี่
จะตายมายืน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 มามายืนทีซีมาทีซีเดี๋ยวเรียกน้องๆมาด้วยเร็วๆเร็วๆเอาคนมา เฮ้ย
บอกไปว่ากูกูจะทำมึงเป็นรุ่นใหญ่บอกไปกูจะพามึงเป็นรุ่นใหญ่
จะแล้วเร็วๆมา คือไอ้มึงไอ้วินไม่ต้องพูดอะไรนะเดี๋ยวกูเล่นเองคืออันนี้กูเริ่มสุดจะทนแล้วไง ร้อยใบห้าสิบล้านไปเลย
<laughs>
โอเค
อะไรนะ
นี่แบบประกัน
มีสองใบ
สองใบ กูมีอยู่สองใบ
ไม่เป็นไรน้อง เรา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 โซโซได้ไหมน้องเชื่อพี่เชื่อพี่ อ่ะพี่มีทางออกให้ผมเสมอใช่ไหมเนี่ยผมเหงื่อแตกไปหมดแล้วน่ะ
เออ
เขายืนใส่แว่นมองหน้าด้วยอ่ะโอ้ยพี่ชิบหายละ
อย่าสั่นน้องอย่าสั่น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 
เรื่องอะไรอ่ะ
ผมไม่สั่นผมไม่
ครับไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอครับ
ทีซีทีซีมาทีซีมาทีซีโตโต
มีอะไรอ่ะ
มาเลยมาเลยทีซี
มีอะไรอ่ะ เราโดนเรียกอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ทำไมผมต้องพูดคำนั้นมึงฟังเรารุ่นใหญ่
เราโดนบ่อยอ่ะเราโดนบ่อยอ่ะ
เรารุ่นใหญ่
อันนี้เราโดนเรียกหรือเราเรียกเขา
เราเรียกเขาเราเรียก
เฮ้ยเอาดี
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมึงฟังฟังนะมึงมึงอะไรเนี่ยมึงมาแบบเราโดนเรียกอีกแล้วหรออะไรเนี่ยกูตบปาก
ถ้าเพื่อนกูพร้อมกูก็ชนหมดอ่ะจริงๆนะ
คือเอาเอาจริงกูพูดจริงๆเลยนะเราต้องเรียกคนอื่นบ้างแล้วไม่ใช่เราให้เขาเรียกอย่างเดียวเราก็เป็นแก๊งนะเว้ย ไอ้เหี้ย
ถ้าพี่แหนมเขาไฟเขียวกูก็ไม่สนร้องจริง
เออ
<laughs>
เนี่ย น้องยังมีน้องชายกูไงที่ยังอยู่กูกูเข้าใจแหละเพื่อนรักกูเลยแหละ พี่เราเราเราไปยืนตรงนู้นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนก่อนเดี๋ยวรอคนก่อนน้องเดี๋ยวรอคนก่อน
ครับพี่สายสี่ครับพร้อมพร้อมนะครับ
เดี๋ยวรอไม่ไม่มึงมึงมึงทำเสียงทุกอย่างเอา
ต้องยิงใช่ไหมปกติผมได้ครับพี่ได้ครับพี่
ผมผมรอคนมาแป๊บนึงครับไปทำเสียงใหญ่แต่มันให้เปิดตะโกนใส่มันอะ ผมรอคน
ผมผมรอคนมาแป๊บนึงครับ
เฮ้ยรุ่นใหญ่จังอ่ะ เที่ยรอบนี้ถึงตากูเรียกบ้างไรสัตว์
ได้ครับเรียกหน่อยนะครับเรียกหน่อยนะครับ
ครับพี่
รอบนี้ถึงตาเราเรียกแล้วใช่ไหมเนี่ย
จริงน้องมึงต้องเดินเฉิดฉายกันแล้วพวกมึงอะ
ทีใครต้องทีมันอยู่แล้ว
มาหลายแก๊งชอบมองโบแน่ กูขอโทษชนรถก็ต้องขอโทษ
อันนี้ฮาคิปะเนี่ย
วันนี้มึงจะขอโทษกู
พวกมึงยืนนิ่งๆดิพวกมึงอย่ายืนสั่นดิไอ้มึงเราเรียกเขานะเว้ยมึงอย่ายืนสั่นกันได้ไหมกูขอร้อง
ใครสั่นครับใครสั่นครับ
ปกติเราขอโทษเขาใช่ไหมเราเขาชนรถเรารอบเนี้ย มันต้องขอโทษกูบ้างแล้วล่ะ
ผมผม มายังครับพี่
เหี้ยกูหาจัด
ครับแป๊บนึงครับ พี่เอาไงพี่เอาไงเนี่ยอย่างเขาเรียก
เราก็ดีแก๊งมาครบยัง
เอ้าเสียงไม่เหมือนกับเมื่อกี้อ่ะ
เอ้าเขาเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วเฟรมเขาเริ่มเมื่อกี้เขาก็ทำเสียงใส่กูเมื่อกี้เออคนมาครบยังเมื่อกี้เขาพูดกับพี่ชาย
ลาตายแป๊บ
บังพี่บัง
เออเนี่ยมาครบยังแก๊งมึงอ่ะมึงบอกไปเลย
มันมันมีอยู่แต่มันน่าจะฟาร์มมันอยู่
มึงก็บอกไปว่าวันนี้
ไม่ใช่ว่าทางแก๊งมีแค่นี้หรอวะ
วันนี้
ทั้งแก๊งมีแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
มึงพูดอะไรนะมึงตัดลิ้นดิมึงมึงแลบลิ้นมาดิ ไอ้ชี้มึงพูดอะไรนะ
เพชรทั้งแก๊ง
มึงกำลังใจเว้ยกำลังใจสำคัญกันนะเว้ยเฮียคนเรา
อันนี้อันนี้คือสุดๆแล้วล่ะเนี่ย
พี่เล่น เอ็น จี อาร์ เอ้ย แอล จี อาร์
มึงบอกไปเลยว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนในแก๊งบอกไปเลยว่า
เขารุ่นโตนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แหนมผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับไปมึงเดี๋ยวไปทำเสียงรุ่นใหญ่
ไปดิวิน
เฟรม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 
เออเฟรมเดี๋ยวเฟรมเฟรม
เฟรมมึงพูดอย่างนี้นะมึงถ้ามึงจะเป็นรุ่นใหญ่กูสอนฮัลโหลครับเดี๋ยวผมขอให้พี่แหนมผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับ บอกว่าพี่แหนมผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับพี่พอดีว่าบอสผมไปเข้าน้ำครับ
เร็วๆหน่อยเนาะ
ครับ
ไม่โดนเลยใช่ไหมผมรู้สึกสั่นเลย
อี พูดอะไรออกไปอ่ะกูโดนกระทืบ
ไปฝากนะกูกูไปบอกเขาว่าร้อยใบห้าสิบล้าน
เอามาดิในนี้มีร้อยเจ็ดสิบล้าน ของอาทานกี่ล้านเนี่ยเป็นร้อย
สภาพกูนี่แม่งมีเก้าร้อยล้านเนี่ยเก้าร้อยเก้าเคเนี่ยไอ้เหี้ย สัตว์เลย ไอ้โทรอะ ฮัลโหลฮัลโหล เออเดี๋ยวแป๊บนึงกูกำลังอันนี้อยู่กำลังเป็นรุ่นใหญ่อยู่ อยู่ทีซีกำลังเป็นรุ่นใหญ่อยู่รีบมาอยู่ทีซีมาดู
เล่นร้อยใบเหรอในตู้บัตรกูมีใบเดียวเองนะ
ครับสายติครบยังครับเวลาผม
ไม่แต่เอาไงเนี่ยพี่ผมขาสั่นแล้วเนี่ยเขารอแล้วเนี่ย พี่ชายผม เอาชิปหายแล้ว
เอา
นั่นไง สวยจริง
ชิปหาย มึงอย่าสั่นอย่าสั่นทำเป็นนิ่งก่อนทำเป็นนิ่งก่อนอย่าไปทำเป็นนิ่งก่อนอย่าเพิ่งให้เขารู้อย่าเพิ่งให้เขารู้ว่าเรา
ไหมพี่
เออมือก่อนมือก่อนแกล้งมือก่อนไปนึงรอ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 ลูกพี่รอก่อนพี่บังพี่บัง เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาถ้าเงียบถ้าเงียบนี้ความชิบหายมาเยือนเลยเนี่ย
ไอ้น้องพี่มาแล้วพี่ไม่ทิ้งมึงอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอ้โหชิใจแม่งแป้วเลย
ไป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 
มามามา
หมุนกันทุกคนเลยครับนั่น
มาแล้วครับพี่มาแล้วครับ
อย่าย่อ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 
ผมขอเล่นกับ แอล จี อาร์ หน่อยครับ
อ่าครับสายสี่ว่าไงครับ
ผมขอเล่นกับ แอล จี อาร์ นะครับ
พี่พานครับพี่เครื่องพาคี
เอาใบเดียวครับ
เครื่องมาคี
เอ่อก็คือผมจะเล่นกับ แอล จี อาร์ ครับเล่นหนึ่งใบครับ
กี่ใบ
หนึ่งใบอะครับ
ครับผมหนึ่งใบสองร้อย
สองร้อยล้าน
สองร้อยบาทได้เหรอครับ
เงินสดครับ
สองร้อยล้านหรือสองร้อยครับ
สองร้อยเงินสดเลยครับ
สองร้อยตอนนี้
สองร้อยห้าสิบได้ไหมครับทางนั้น
สุดยอด
เขาต่อวะเขาต่อวะ
สองแสนสองแสนหนึ่งใบสองแสน
หนึ่งใบสองแสนครับ
แต่ถ้าจะอุ้มอ่ะขออุ้มหัวหน้าแก๊งนะครับถึงจะนับใบ
งั้นสองสองใบได้ไหมครับ
แต่ถ้าจะอุ้มขออุ้มหัวหน้าแก๊งนะครับถึงจะนับใบ
ก็คือเอาหัวแก๊งให้เออใช่ไหมครับ
ครับผม
คนไหนหัวครับเนี่ยสายสี่เนาะ
หัวขาวครับบารมีจับอยู่ครับ
ขาวสามคนเลยครับนี่
หน้าสุดเลยครับหน้าสุดหล่อๆใส่แว่นผมแว่นหลายคนนี้
เริ่มเริ่มตอนไหนครับ
เดี๋ยวหลังรีเริ่มเดี๋ยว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 สองทุ่มเดี๋ยวทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งสองทุ่มเดี๋ยวเริ่มเลยครับสองทุ่ม
เดี๋ยวสองทุ่มเริ่มเลยครับเล่นหนึ่งใบสองแสน
หนึ่งใบ
อุ้มหัวแก๊ง
ไอ้มิกเอาไงมิก
โอเคครับ
ขอคนขอคนสักเยอะกว่ากันไม่เกินสองคนได้ไหม
ใช่ไหมครับ
ผมมีผม
ขอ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 คนเยอะกว่าไม่ไม่ได้ไหมครับนิดนึงครับให้พี่เยอะกว่านิดนึงได้ไหมครับ
หมายถึงอะไรนะครับ
ขอคนเยอะกว่าสองสามคนได้ไหมครับ
หมายถึงพวกผมเยอะกว่าเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ผมมีสิบแปดคน
เยอะเยอะกว่าน่าจะเป็นสิบเลยครับไม่น่าสองสามคนครับ
ไม่ได้สองไม่ได้เป็นสิบหรอกครับเท่าตัวครับแต่ผมขอเยอะกว่าสองสองคนได้ไหมครับ
มึงอย่าสั่นเลยเฮียมึงจะสั่นทำไมน้อง
นัดไปก็ได้นัด
มันเยอะกว่าเท่าตัวไอ้เหี้ยพี่ใจผม
ผมผมมีสิบแปดผมขอให้คุณผมให้คุณยี่สิบได้ไหม
ผมมีสิบแปดผมให้คุณยี่สิบได้ไหม
นี่ไงก็ก็สิบแปดสิบแปดเท่ากันก็ได้ครับ
สิบแปดไปเลยครับ
สิบแปดเท่ากันไปเลย
เอาไหมมึงเอาไหมมึงเอาไหมเนี่ยมึงเอาไหม
เอา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเป็นว่าลูกแก๊งคนไหนจะรักหัวแก๊งได้ที่มากที่สุดก็ลองมาดูกันนะครับ
อ่าตามนั้นครับ
สิบแปดคนเท่ากันนะ
เอา
แปดคนเท่ากันนะครับเริ่มหลังรีเที่ยงคืนเอ้ย
ไม่ใช่
ตอนนี้เลย
สองทุ่มได้ไหมผมขอเตรียมของสองทุ่มสองทุ่มสองทุ่ม
เริ่มหลังสองทุ่มได้ไหม
สองทุ่มได้ไหม
ตอนนี้เลยก็ได้ครับตอนนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยออกไปห้าทีเอาเลยครับ
ต้องไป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 ออกงานใหญ่ครับต้องไปครับประมุง
สองทุ่มสองทุ่ม
เนี่ยหลังให้หลังสองทุ่มก็ได้คือสองทุ่มปุ๊บก็ใส่กันเลยอ่ะ
ผมใส่สุดนะผมผมใส่สุดนะผมใส่สุดนะผมบอกก่อน
กี่โมงพี่กี่โมง
เอาขอสองทุ่มได้ไหมขอขอเซตของก่อน
ขอขอสองทุ่มเซ็ตของกันได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมนัดไฟใหญ่
ทุ่มห้าเก้าได้ไหมครับ
สองทุ่ม
ทุ่มห้าเก้าได้ไหมทุ่มห้าเก้าเดี๋ยวทุ่มห้าเก้า
เจอกันเลยครับ
ได้ครับได้ได้ครับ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 บอกไปได้
ทุ่มห้าเก้าจุดห้าเก้าได้ไหมครับชอบเป๊ะ
อันครึ่งทางครับห้าแปด
โอเคครับ
ๆโอเคครับได้ครับห้าเจ็ดจุดห้าแล้วกันครับ
โอเคครับห้าเจ็ดจุดห้าห้าหก
ไม่ไม่ครับ
โอเค
แล้วจากนั้นเดี๋ยวใครจะรักษาหัวแก๊งกันได้ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับ
จริง
พี่ครับพี่
ครับผม
LGR หัวแก๊งคือคนไหนครับพี่
นี่ครับหัวแดงครับ
หัวแดงครับบารมีจับอยู่ครับ
ไม่ไม่ไม่เอาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนทรงผมใส่มงใส่
เออ
ไม่ไม่มีครับ ผมยืดอกรับกระสุนครับ รับมีดรับอะไรได้หมดครับ
โอเค
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันหน่อย
พร้อมช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว LGR เจอกันหน่อยนะสองทุ่ม
แบบเปลี่ยนทรงหนีนะครับไม่เอาแบบเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนตัวอะไรนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้เลยเดี๋ยวสองทุ่มเจอกันหน่อยนะ LGR ผมเอาจริง
ปลดปลด limit เลยนะครับ ใบหนึ่งใช่ไหมครับสรุปใบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อุ้มหัวแก๊งครับ ถ้าหัวแก๊งเออก็คือ
เออก็จบเลยใช่ไหมครับ
จบเลยครับ อีกแก๊งหนึ่งก็คือหัวแก๊งตายครับ
ตายเลยเหรอ
ตายเลย
ตายเลยเหรอมึงเพิ่งตีปืนไปเองนะมึงใช้มันหายไปแล้ว
ถามรุ่นใหญ่ไปน้อง
ขอเหยียบเบรกไว้แป๊บนึงครับ
รุ่นใหญ่ไว้รุ่นใหญ่
งั้นเดี๋ยวเป็นว่าแบบนี้นะครับ LGR เดี๋ยวสองทุ่มเจอกันครับเจอกันครับ
เย็นเดี๋ยวกัน
เจอเจอกันครับเจอเจอครับ
สองทุ่ม
นะครับเออพี่ญี่ปุ่น
พี่ชิบหายทำไง
ก็เล่นไปเลยใบเดียวใบเดียวใบเดียวเองใบเดียว
กูมีแต่ร้อยยี่สิบโลอ่ะ
ทำไงพี่ทำไง
กูมีสองร้อยห้าสิบโลคันเดียว
ไอแหนมแหนมหนุกกูเอง
แจ็คพี่แจ็คทำไง
กูมีแต่ร้อยยี่สิบ
เล่นเลยน้องเล่นมีเท่าไหนเล่นเท่านั้น แก๊งเราใจสู้อยู่ละน้อง โชว์ให้รู้
รถโลอุ้มพี่พี่ผมต้องไปไหนพี่บอกผมมาดิ
มึงก็ไปเซ็ตของดิ
ไปเตรียมของก่อน
เลเวลเลเวล
ไปเลเวลเนี่ยไปกูเนี่ยไปกูไอ้ที่แหนม
แม่เขา
รถบักรถบักรถบัก